โอกาสที่รัสเซียจะยึดทั้งประเทศตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงไหมมีความเป็นไปได้สูงมากฮะประชาชนที่อยู่ในเมืองของยูเครนตอนนี้ แห่ออกจากประเทศกันแล้ว นะครับ ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายแห่ออกจากเมืองหลวงกันนะครับในขณะที่สถานการณ์ตอนนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจาก สหรัฐอเมริกาใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการรบในการขายอาวุธ นะครับ หลังจากที่ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้ฝั่งสหภาพยุโรปพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถาน คราวนี้เขาใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิแล้วก็พยายามที่จะล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามแล้วก็จะพยายามมุ่งโจมตีรัสเซียอย่างเต็มที่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจครับเป็นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสงครามตอนนี้ต้องประกาศชัดเจนว่าเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน ที่มีสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปนะครับให้การสนับสนุนและงานนี้โอกาสที่จะมีการบานปลายค่อนข้างจะสูง เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์หลังจากที่มีการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการนะครับซึ่ง รัสเซียสามารถทำเกมได้ค่อนข้างจะไวหลังจากที่วลาดาเมียร์ปูตินนะครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการ นะครับในเข้าสู่สภาวะสงครามปรากฏว่าสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันลงหลังไม่คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย นะครับแต่หุ้นสหรัฐอเมริการ่วงและทองคำขึ้นอย่างต่อเนื่อง ราคาน้ำมันนะครับปรากฏว่าขยับลงเล็กน้อยหลังชัดเจนว่าการคว่ำบาตรรัสเซียชุดแรกของสหรัฐอเมริกาและยุโรปไม่ครอบคลุมถึงพลังงานนะครับอย่างไรก็ตามความตึงเครียดในยูเครนยังคงฉุดให้วอลล์สตรีทปิดลบแรงนะครับทองคำดีดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าทองคำมีความจำเป็นจะต้องใช้ในสงคราม ในขณะที่ยูเครนก็ประกาศสภาวะการฉุกเฉินนะครับแจ้งพลเมืองกับประเทศผวารัสเซียจู่โจมเต็มรูปแบบ นะครับยูเครนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและแจ้งให้พลเรือนนะครับซึ่งอยู่ในรัสเซียเดินทางกลับมาตุกูมทันทีหลังจากที่มอสโกเริ่มอพยพเจ้าที่สถานทูตประจำกรุงเคียฟนะครับ ในสัญญาณลางร้ายนะครับล่าสุดสำหรับชาวยูเครนที่หวั่นจะเกิด ปฏิวัติการโจมตีอย่างเต็มรูปแบบนะซึ่งก็เกิดขึ้นเรียบร้อย นะครับและคนในกรุงเคียฟก็แห่ออกจากประเทศ นะครับยูเครนในขณะที่สหรัฐอเมริกาชี้รัสเซียพร้อมรบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บุก ยูเครนเต็มรูปแบบกบฏของ ปูตินช่วยป้องกันเคียฟโจมตีนะครับสหรัฐอเมริการะบุว่ารัฐบาลของวลาดิเมียร์ปูตินพร้อมเท่าที่จะสามารถเตรียมพร้อมได้พร้อมบุกยูเครนเต็มรูปแบบ โดยเวลานี้จัดวางกองกำลังทหารที่จำเป็นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และความเคลื่อนไหวโหมกระพือการเตือน จากสหประชาชาติว่าการรุกรานเต็มรูปแบบใดๆจะส่งผลกระทบเลวร้ายไปทั่วโลกนะครับในขณะที่เทพันธมิตรสหรัฐอเมริกา ยู เอ อี เผยมีแผนซื้อเครื่องบินรบจากจีน นับ สิบลำ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนะครับมีแผนจะซื้อเครื่องบิน แอล สิบห้า ของจีนจำนวนสิบลำในขณะที่พวกเขากำลังหาทางเพิ่มแสงยานุภาพในการป้องกันตัวเอง หลังเผชิญการโจมตีของพวกกบฏฮูตีครั้งแล้วครั้งเล่านะครับในขณะที่รัสเซียเปิดฉากยิงถล่มอย่างต่อเนื่องในยูเครนผู้นำเคียฟก็ประกาศกฎอัยการศึกด้านเลขาธิการ ยู เอ็น วอนปูตินหยุดสงครามเพื่อเห็นแก่มนุษยชาติ กองกำลังรัสเซียก็ทำการเปิดฉากถล่มนะครับเป้าหมายในเมืองของยูเครนนะครับพร้อมส่งกองกำลังยกพลขึ้นบกนะครับทางฝั่ง ตอนใต้หลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินได้เซ็นคำสั่งเริ่มปฏิบัติการพิเศษทางทหารนะครับขณะที่เลขาธิการใหญ่แห่งสหประชาชาติวอนผู้นำหมีขาวนะครับกลับใจถอนทหารออกจากยูเครน ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะของสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีก็สู่ฮกกับความอัจฉริยะยึดนิ่มๆสองเขตของยูเครน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาออกมายกย่องแผนรุกรานของยูเครนของวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียว่าอัจฉริยะแต่คุยวัวว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นภายใต้การบริหารงานของเขานะครับระหว่างปรากฏตัวในรายการวิทยุ ฝ่ายขวารายการหนึ่ง นักจัดรายการถามทรัมป์เกี่ยวกับเรื่องของปูตินรับรองสองเขต นะครับดินแดนทางตะวันออกของยูเครนในฐานะรัฐเอกราชทรัมป์ตอบว่าผมปรีเข้าดูหน้าจอทีวีเมื่อวานนี้และผมกลับพูดขึ้นว่านี่มันอัจฉริยะ เขากล่าวนะครับปูตินนะครับประกาศสัดส่วนขนาดใหญ่ของยูเครนปูตินประกาศว่าเป็นเอกราชโอ้มันน่าอัศจรรย์จริงๆในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะทำการคว่ำบาตรบริษัทขนส่งก๊าซ Nord Stream ทูนะครับแก้เผ็ดปูตินนะครับรับรองแคว้นกบฏยูเครน สหรัฐอเมริกาประกาศคว่ำบาตรนะครับบริษัท Nord Stream ทู เจ เอ จี นะครับซึ่งรับผิดชอบโครงการก่อสร้างท่อก๊าซธรรมชาติ Nord Stream ทู นะครับจากรัสเซียไปยังเยอรมนีนะครับเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลเครมลินหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกประกาศรับรองรัฐเอกราชสองแคว้น กบฏ นะครับของแคว้นยูเครนตะวันออกในขณะที่ปูตินและก็เริ่มปฏิบัติการบุกยูเครนนะครับผวาเสียงระเบิดสนั่นกรุงเคียฟเตือนสายการบินเลี่ยงนำเครื่องบินขึ้นสู่น่านฟ้า ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินเซ็นคำสั่งปฏิบัติการพิเศษทางการทหารนะครับทางตะวันออกของยูเครน โดยเตือนให้ทหารของยูเครนวางอาวุธและถอนกำลังกลับบ้านไปเสียขณะที่องค์กรเฝ้าระวัง ออกมาเตือนสายการบินให้หลีกเลี่ยงน่านฟ้าของยูเครนอย่างเป็นทางการแล้วในขณะที่รัสเซียถล่มยับระบบป้องกันทางอากาศของยูเครนนะครับ ชาวเคียฟหนีลงสถานีรถไฟใต้ดินเซเลนสกี้โทรหาปูตินแต่ก็ไม่มีการรับสาย สำนักข่าวเอเจนซี่กับ เอ เอฟ พี นะครับรายงานว่าแถลงการดังกล่าวนะครับของยูเครนนะครับล่าสุดพบรัสเซียโจมตีเบลารุสพบเสียงไซเรนเตือนภัยดังขึ้นทั่วกรุงเคียฟขณะที่จรวดโจมตีเครื่องบินขับไล่ของยูเครน ที่สนามบินนอกกรุงช่วงเช้านะประชาชนยูเครนหนีตายแห่ลงหลบพื้นที่รถไฟใต้ดินกลางเมืองหลวงกองทัพรัสเซียอ้างโจมตียุทโธปกรณ์นะครับป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจนล่มและ ยิง เครื่องยูเครนตกสองลำแต่กองทัพยูเครนยิงเครื่องบินของรัสเซียตกห้าลำด้านประธานาธิบดี เวเลนสกี้พยายามต่อสายผู้นำของรัสเซียแต่ก็ไร้การตอบสนองในขณะที่รัสเซียปฏิเสธนะครับว่ายูเครน ได้ทำการยิงเครื่องบินของรัสเซีย ในขณะที่จีนแนะพลเรือนในยูเครนติดธงชาติของจีนบนรถนะครับหลังรัสเซียเปิดฉากการโจมตี เอกอัครราชทูตรัสเซีย ขออภัยรัฐเอกอัครราชทูตจีนประจำกรุงเคียฟแนะนำให้พลเรือนติด เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านพักหรือจำเป็นจะต้องเดินทางไปในช่วงนี้ให้นำธงชาติจีน มาติดบนยานพาหนะเพื่อป้องกันการตกเป็นเป้าหมายโจมตีและการเข้าใจผิดหลังจากรัสเซียเริ่มปฏิบัติการทางทหารรุกรานยูเครน นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องชาวเน็ตเถียงกันครูเผาทิ้งเรียบมือถือของเด็กนักเรียน นะครับเป็นเรื่องปกติที่เด็กนักเรียนละเมิดกฎ ระเบียบต่างๆจะถูกครูทำโทษเมื่อไม่ให้ทำซ้ำอีกแต่บรรดาครูโรงเรียนแห่งหนึ่งไม่ทราบชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนของมาเลเซียหรืออินโดนีเซีย กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าใช้ความรุนแรงจนเกินเหตุหลังจากลงโทษเด็กๆด้วยการโยนมือถือเข้าบนกองไฟ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับและล่าสุด นะครับทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับก็มีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมแต่การคว่ำบาตรดังกล่าวนะไม่รวมถึงการคว่ำบาตรเรื่องของพลังงานของรัสเซีย หากนำมาวิเคราะห์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะโอกาสที่รัสเซียจะชนะมีความเป็นไปได้สูงสงครามครั้งนี้จะเรียกว่าเป็นสงครามก็ค่อนข้างจะลำบากเพราะการประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับได้ยอมรับว่าเป็นอัจฉริยะหรือความลึกซึ้งนะของรัสเซียที่มีการประกาศ รับรองเอกราชนะของรัฐกบฏสองรัฐทางตะวันออกของยูเครนเมื่อรับรองเรียบร้อยแล้วก็อ้างกองกำลังสันติภาพเข้าไปสถานการณ์ขณะนี้จะเป็นอย่างไรน่าสนใจนะครับ เพราะว่าเกมนี้นะครับโอกาสที่ยูเครนจะพ่ายแพ้นั้นมีความเป็นไปได้สูงและต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดเกิดจากสหรัฐอเมริกายุยง นะครับยูเครนเพื่อที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มนาโต้จนเป็นที่มาของเหตุการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์เกมนี้จะยาวไหมถ้าไปดูในเชิงสถิตินะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่เก้า กุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกมนี้จะลากยาวไหมไปดูสถิติในเดือนมีนาคมน่าจะเบาลงนะครับรัสเซียก็น่าจะใช้ระยะเวลาในระยะสั้น ในการที่จะระงับปัญหานะครับต่างๆที่เกิดความขัดแย้ง โอกาสที่รัสเซียจะยึดทั้งประเทศตอนนี้มีความเป็นไปได้สูงไหมมีความเป็นไปได้สูงมากฮะประชาชนที่อยู่ในเมืองของยูเครนตอนนี้ แห่ออกจากประเทศกันแล้ว นะครับ ชาวบ้านที่เป็นผู้หญิงผู้ชายแห่ออกจากเมืองหลวงกันนะครับในขณะที่สถานการณ์ตอนนี้นะครับปัญหาเกิดจากอะไรทั้งหมดที่เกิดขึ้นเกิดจาก สหรัฐอเมริกาใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิในการรบในการขายอาวุธ นะครับ หลังจากที่ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้ฝั่งสหภาพยุโรปพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นซีเรียไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถาน คราวนี้เขาใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิแล้วก็พยายามที่จะล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามแล้วก็จะพยายามมุ่งโจมตีรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบเหมือนเยอรมนีเหมือนญี่ปุ่นนะครับเคยเผชิญมานะครับแต่คราวนี้วลาดิเมียร์ปูตินปรับแผนลึกกว่านะครับก่อนหน้านี้รัสเซียก็ออกมายอมรับนะครับว่าฝั่งสหภาพยุโรปฝั่งนาโต้ฝั่งสหรัฐอเมริกานะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ยี่สิบสอง ประเทศมีเป้าหมายที่จะ ล่อให้รัสเซียเข้าสู่สงครามแต่คราวนี้วลาดาเมียร์ปูตินตัดสินใจเข้าสู่สงครามอย่างเต็มรูปแบบ นะครับหลังจากที่สหรัฐอเมริกานั้นจะพยายามรับรอง ให้ยูเครนนะครับอยู่ในกลุ่มของนาโต้แล้วมีการตั้งขีปนาวุธไว้บริเวณโดยรอบประเทศรัสเซียซึ่งก่อนหน้านี้นะครับโซเวียตรัสเซียถูกแบ่งแยกโดยฝั่งสหภาพยุโรปจากการเป็นปึกแผ่นถูกแบ่งเป็นประเทศเล็กๆย่อยๆเพื่อให้ได้เสียงในสหประชาชาตินะครับในการโหวตเข้าข้างฝั่งของสหรัฐอเมริกาแต่คราวนี้การเดินเกมของรัสเซียถ้าเข้ายึดสหรัฐอเมริกาประเมินว่าจะใช้เวลาไม่เกินสองวันก็จะเข้ายึด นะฮะเมืองหลวงของยูเครนได้เป็นที่เรียบร้อยเกมนี้น่าจะจบไวแต่สถานการณ์จนถึงขณะนี้น่าสนใจนะครับสหรัฐอเมริกาไม่ทำการคว่ำบาตร นะครับ บริษัทพลังงานของรัสเซียเพราะปัญหาหลักๆตอนนี้ที่สหรัฐทำตอนนี้คือเรื่องพลังงานที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาพยายามจะขอให้รัสเซียขอให้กลุ่ม โอเปก พลัส นะครับที่มีรัสเซียและก็ซาอุดิอาระเบียลดราคาน้ำมันแต่ปรากฏว่ากลุ่ม โอเปก พลัส ไม่ยอมลดราคาน้ำมันถ้ากะใช้การคว่ำบาตรบริษัทของรัสเซียเมื่อไหร่ราคาของตลาดโลกนะครับโดยเฉพาะน้ำมันจะพุ่งสูงขึ้นย่อมส่งผลเสียต่อฝั่งสหภาพยุโรปแล้วก็กลุ่มนาโต้แล้วก็เดือดร้อนกันทั่วโลกทันทีสหรัฐอเมริกาจึงใช้วิธีการไม่คว่ำบาตรนะครับบริษัทพลังงานของรัสเซียอย่างไรก็ตามประเทศไทยนะครับก็มีการเตรียมจะอพยพคนไทยที่อยู่ในยูเครนสองร้อยเก้าสิบคนโดยประมาณนะครับออกมานะครับเพราะเกรงว่าสงครามจะยืดเยื้อแต่จีนลึกกว่านะครับคนจีนที่อยู่ในยูเครนให้ติดธงชาติ ของจีนนะฮะเพื่อแสดงสัญลักษณ์บอกฝ่ายชัดเจนว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ยูเครนและยึดหลังรัสเซียนะเป็นสำคัญทำให้คน ที่อยู่ใน ยูเครนนะครับที่เป็นคนจีนก็จะมีสัญลักษณ์เป็นธงชาติจีนนะครับเกมนี้จีนให้การสนับสนุนรัสเซียอย่างเต็มรูปแบบและเกมนี้โอกาสที่ฝั่งตะวันตกโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนาโต้และสหรัฐอเมริกาจะพ่ายแพ้สงครามมีความเป็นไปได้สูงมากนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยเธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเราซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเรา แด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน